คนอื่นร้ายกับเรา แต่เราอย่าร้ายกับตนเอง เขาว่าเราเขาทำร้ายเรา บางทีแล้ว ไม่กี่นาที ไม่กี่ชั่วโมง เอาเข้าจริงๆไม่ถึงชั่วโมงหรอก ว่ากันไปว่ากันมา เถียงกันไปเถียงกันมาครึ่งชั่วโมงก็เหนื่อยแล้ว ดังนั้นนี่แหละคือสิ่งที่เป็นความเป็นจริง และความเป็นจริงมันก็คือเราเก็บเอาทุกคำมาจำ เราจำได้ดีกับเรื่องราวร้ายๆ กับคำพูดแย่ๆ ได้มากกว่าที่เราจำได้ถึงเรื่องงานบุญงานกุศล หรือความดีต่างๆที่เราได้ทำไว้เสียอีก หรือว่าจำได้ว่าใครดีกับเราบ้าง ดังนั้นความเกลียดชังมันฝังจิตฝังใจเราได้เร็ว มันยึดเกาะกลุ่มจิตใจเราได้เร็วและแน่นหนาเอาออกยากมาก ตรงนี้ <coughs> เป็นเรื่องของการพัฒนาสติ เราจำเป็นที่จะต้อง ฝึกสติให้มากขึ้น แต่เมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว ฝึกสติไม่ทันแล้ว มันก็ต้องทำให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ตนเองจะทำได้ เราจะต้องใช้ทุกกระบวนท่ามาจัดการความทรงจำของเราและความคิดปรุงแต่ง มันจำได้อย่างนี้ มันก็ปรุงแต่งอย่างนั้นว่าเราน่าจะเถียงเข้าไปแบบนี้ จะได้สะใจดีอะไรแบบนี้เป็นต้น นี่แหละ เห็นไหมว่ามันกำลังสร้าง สร้างนี่แหละคือตัวภพ ภพมันทำให้เราเกิดใหม่ แต่ถ้าเราไม่อยากเกิดใหม่ ไม่อยากเจอคนคนนี้อีกแล้ว ไม่อยากจะเกิดมาเจออะไรทำนองนี้อีกแล้ว เราก็ต้องตัดภพ ตัดภพนั่นก็คือสักแต่ว่าไป ปรุงแต่งก็รู้ว่าปรุงแต่ง ความจำก็รู้ว่าความจำ เราจะต้องดึงจิต <coughs> ของเราให้พ้น มาอยู่ในสถานะผู้ที่อยู่เหนือ สัญญาและสังขารให้ได้ เราทำได้หรือเปล่า เราต้องอดทนหน่อย ต้องฝึก และต้องให้เวลากับมัน ต้องทุ่มเท เวลาเราไปเรียนคอร์สต่างๆ เราก็ยังทุ่มเทไปเรียนได้ตั้งหลายชั่วโมง แล้วนี่เป็นคอร์สที่จะนำพาให้เราไม่ต้องเจอกับเรื่องแย่ๆอีกแล้ว ทำไมเราไม่ทุ่มเท เราจะต้องนั่งเผชิญหน้าไปอีกเป็นชั่วโมง กับความโกรธนี้ กับความจำนี้ บางทีเราก็จะต้องทำ หรือไม่เราก็ต้องไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำ ถ้าเกิดเรายังดูไม่ไหว แต่ไปสร้างสมาธิ ไปหลบสร้างสมาธิด้วยการ เจริญสติในวิธีต่างๆก่อน เพื่อให้กำลังสติมันมีมากขึ้น จะได้เอาย้อนกลับมาพิจารณาแบบนี้ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกัน เรียกว่าวิธีไม่เผชิญหน้า ดังนั้นเราก็ต้องทำ ถ้าเราอยากจะสำเร็จ ปริญญาในเรื่องของการจัดการอารมณ์นี้ มันก็ต้องฝึกตอนที่เราเจออารมณ์นี่แหละ และมันก็ต้องฝึกเอาไว้ก่อน ก่อนที่จะเจออารมณ์ด้วย ไม่เช่นนั้นเจออารมณ์ทีไรเราก็จะแพ้ย่อยยับกลับมาแบบนี้ทุกที สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ